ถึงกับจับไม่วาง คุณสุมณีไฮโซหมื่นล้าน ได้สัมผัสเหรียญ 5 ครั้งแรกในชีวิต คุณสุมณี คุณะเกษม ไฮโซหมื่นล้าน ถึงกับแปลกตา ได้สัมผัสเหรียญ 5 ครั้งแรกในชีวิต เพิ่งรู้มีมุมเหลี่ยมๆด้วย เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม โลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ จากคุณใหญ่ต้นห้องเครื่อง ผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกับคุณสุมณี คุณะเกษม ไฮโซหมื่นล้าน ซึ่งได้โพสต์คลิปขณะนำเงินค่าคอมมิชชั่นจาก TikTok 361 บาท 98 สตางค์ มามอบให้กับคุณสุมณี โดยระบุว่าเงินก้อนแรกที่ได้รับจากเพื่อนๆ ที่คอยสนับสนุน ขอนำให้ผู้มีพระคุณสูงสุดของครอบครัวดิฉัน ผู้ที่ดูแลดิฉันและทั้งครอบครัวมาจนถึงณเวลานี้ขณะที่คุณสุมณีให้พรว่าขอให้รวยถูกรางวัลที่ 1 ได้เงินจากคนอื่นแล้ว เป็นมหาเศรษฐีติดอันดับโลก รวยแล้วก็แบ่งกันมั่งนะ พอเปิดซองเงินออกมา คุณสุมณีก็พูดว่ารวยแน่ตั้งหลายร้อย ไม่มีใครให้เงิน มีแต่ให้คนอื่น อ๋อ นี่หรอเหรียญ 5 ธรรมดามันใหญ่กว่านี้ใช่ไหม มันเป็นเหลี่ยมด้วยหรอ เนี่ยเพิ่งรู้ พร้อมกับใช้แว่นขยายส่องดู